อย่าลืมสแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีเพื่อนๆชาว MapleStory R Evolution ท่านนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟวันที่ 78 นะครับ ก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันปรับปรุงสติกมานะครับ สติกมาใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นสติกมาเผาเลือดนะ ก็ได้รางวัลนะฮะ ก็จะเป็นสติกมาเต้นรำกับสติกมาเผาเลือดนะฮะ ช่วงหลังๆก็จะไม่มีฉายาให้แล้วนะฮะ top 10 นะครับ ก็จะมีแค่สติกมาอันเก่าแล้วก็สติกมาอันใหม่นะฮะ ในส่วนของ quest นะครับ ก็จะเป็นคะแนนเกี่ยวกับสติกมานะ เมื่อเราอัพคะแนนถึงตามกำหนดก็จะได้ หินศักยภาพเข้ามานะฮะ ในการได้รางวัลพิเศษนะครับ ก็ต้องทำคะแนนถึง 650 ขึ้นไปนะฮะ การนับคะแนนนะฮะก็จะนับจากสติกมายาฉะดำยาฉะขาว แล้วก็สติกมาเต้นรำแล้วก็สติกมาเผาเลือดเท่านั้นนะครับ อีเวนท์ที่มาคู่กันก็จะเป็นอีเวนต์การค้าทะเลทรายนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆนะฮะกด refresh หา quest ที่เป็นสีทองหรือว่าสีส้มนะครับ มันจะทำให้ได้คะแนนแล้วก็ได้แต้มเอาไปแลกของในร้านค้าทะเลทรายเยอะขึ้นนะฮะ ในส่วนของร้านค้าทะเลทรายนะฮะก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหินมหัศจรรย์นะเมื่อทำแต้มครบ 1,380 แต้มนะฮะ แล้วก็จะปลดล็อกในการแลกกับสติกมาอันใหม่นะครับสติกมาเลือดนะฮะ แล้วก็สติกมายาชาขาวนะฮะสามารถแลกได้นะฮะ อีเวนต์หิมะมงคลนะฮะก็ต้องรอครบตามกำหนดนะฮะถึงจะเปิดอีเวนต์นะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะหวังไปก็ไม่ได้รับอะไรนะฮะ ในส่วนของสติกมาอันใหม่นะฮะก็จะเป็นการบวกค่า rate นะครับ เป็นสติกมาที่เพิ่มค่า rate เริ่มต้นให้กับตัวละครนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องทำ3ดาวขึ้นไปนะฮะถึงจะได้การเพิ่ม rate นะครับ และยังสามารถลด damage ที่ได้รับจาก skill rate นะฮะแล้วก็ลด ค่า rate เริ่มต้นของศัตรูได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับเป็นการปรับสติกมานะครับก็ สำหรับใครที่มีสติกมาดาวเต็มแล้วนะฮะก็สามารถเอามาเพิ่มตรงนี้ได้นะฮะ จะทำให้ได้ stat เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เมื่อครบตามเลเวลที่กำหนดนะก็จะได้สติกมาหน้ากากอันใหม่นะเป็นแมสนะฮะ ในส่วนอีเวนต์การเติม 5 วันนะครับก็จะเป็นการเลือกสติกมาเต้นรำหรือสติกมายาชาขาวนะฮะ ก็ได้ประมาณ 10 ชิ้นนะครับต่อการเติม 300 นะครับแล้วก็ โบนัสการเติมสะสมก็จะเป็นสติกมาเผาเลือดนะครับ อีเวนต์ก็เริ่มใจวนๆเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่นะครับ